สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ ROV กับ Channel GGRov นะครับ วันนี้ผมจะมา สาธิตการออกไอเทมของ YORN นะครับ หลักสูตรแบบ damage แรงมาก
Every time an
แรงมาก แรงจริงๆครับ
I am the sun god.
แต่ว่า ต้อง save ตัวเองสักหน่อย อย่าไปแจกมาก มันถึงจะ โหด โอเคครับ เรามาชมกันดีกว่าว่า YORN สายนี้จะโหดขนาดไหน โอ้โห ที่มันมีหงอคงด้วย ทีมเขามีแท้ง3ตัวเลย โอ้โห ทีมเรามีแท้ง1ตัว fighter 2 โอเค น่าจะสู้ไหวอยู่นะ
Not so fast.
ไปด้านบนดีกว่าผม
Who can withstand the arrows of Apollo?
อ้าว ทำไมแท้งตามกูมาวะ
By the sun!
โห แม่งโคตรแรงอ่ะ ไอ้ skill หัวเขียวนี่ โอ้โหแม่งพูดแรง ยิงทีครึ่งหลอดอ่ะ โอ้ยตรงกลางมาสองเว้ย สามเลยโหสยิวก็มา ผมไปด้านบนดีกว่าดูท่า จะไม่ไหว เอา
My arrow shall illuminate this dark world.
ทำไมเพื่อนเรา ปล่อย ให้ตีป้อมฟรีๆอ่ะ โอ้ยโอ้ย โห หนีเร็วหนีเร็ว
First blood!
โอ้โหเฟิร์สได้ดีมาก
Full speed ahead.
ผมไปนู่นดีกว่า อยู่ตรงกลางก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่า ไปอยู่ด้านบนมันจะดันได้ดีกว่า เพราะอยู่กลางเราก็ได้แค่ดึงสองข้างไว้
Who can withstand the arrow
ไปดันป้อมด้านบนดีกว่า ทำให้ทีมได้เงิน
of Apollo?
ผมว่ามีประโยชน์กว่านะ เราให้ตัวแท้งยื้อไว้ด้านบน ด้านตรงกลาง โหกิลเดอร์มากิลดอร์มากิลดอร์มาไอกิลดอร์
The sun's power is limitless! Limitless! Not so fast.
ชิบหาย มันชอบยกพวกมาจังวะ มึงบ้าหรือเปล่า
An enemy has been defeated. My arrow shall illuminate this dark world.
ตายซะตายซะตายซะไอ้ลุง โอ้โหยังไม่ตายว่ะ ถ้าผมจะตายเอง น้องเต่าตีน้องเต่าก่อน
By the sun!
Not so fast.
รองเท้านี่yornขาดไม่ได้เลยนะครับผมบอกไว้ เพราะว่าถ้าไม่มีรองเท้าคุณหนีเขาไม่ทันจริงๆไม่ว่าจะหนีไม่ว่าจะไล่คุณไล่ไม่ทันคุณหนี ไม่ทันแน่นอน
Who can withstand the arrows of Apollo? The sun's power is limitless! Limitless!
โหมาแล้วมาแล้ว
My arrow shall illuminate this.
บวกเร็วบวกเร็วทีมบวกแล้ว
Feel the sun!
เฮ้ยเกือบไปเกือบไป
Full speed ahead.
โอ้ไปกันล่างหน่อยดิไปกันล่างหน่อยกันล่างหน่อย ทันไหมวะ
I can still fight!
ป้อมพอเรา แย่งไม่ได้ก็ป้อมก็ได้วะ ไปเอวไม่หนีอีกไม่หนีกูยิงขู่นะไม่หนีอีก มึงไม่หนีใช่ไหมมึงไม่หนีใช่ไหมได้ได้ มึงอย่าหนีให้กูเห็นนะเดี๋ยว
The sun's power is limitless!
นั่นไง
Limitless!
Defeated an enemy.
Feel the sun!
Dare you to cross? My arrow shall illuminate this dark world.
ไปเอาบัฟฟ้าก่อน จะได้อันติแบบสบายใจสักหน่อย รอผมแป๊บนึง อย่าเพิ่งบวกนะครับ โหแม่งดันจังวะ
Group up. Pursue the enemy. An enemy has been defeated. Ultimate. Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
ดันยาวดันยาวดันยาว
An enemy has been defeated.
ผมยิงไปเคลียร์ให้เดี๋ยวแม่งทำไมออกไปทางนู้นวะ
Your team has destroyed a tower.
Bow to me. Feel the sun.
Defeated an enemy. An enemy has been defeated. Double tap.
ตายไหมตายไหมโอ้ยเหี้ยตายเฉย
The sun
Ultimate.
shall rise again.
เฮ้ยเมื่อกี้ท่านถ้าสู้นั้นผมว่าผมไม่ตายนะ มุมล่างได้อีกแล้วแป๊บนึง
Attack the enemy's defense tower.
By the sun!
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
ตอนนี้ทีมโหดว่ะ ตายไหมตายไหมตาย
Full speed ahead.
Ultimate.
Not so fast.
เอาชิบหายดิ
Dare you to cross?
ชิบหายตีแบบนี้กลับดีกว่า ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง
The sun's power is limitless! Limitless!
เอาแม่งกดผิด
By the sun!
Defend.
ไม่โดนใครเลยวะ
Feel the sun!
จุ๊ยอันตรายอันตราย
Who can withstand the arrows of Apollo?
ระวังโดนดึงนะ
Feel the sun! My arrow shall illuminate this dark world. Attack!
You have defeated an enemy.
I can still fight!
Onslaught.
ไปเอาตัวเมดดีกว่า
The sun's power is limitless!
Ultimate.
Limitless! Feel the sun! By the sun!
ถอยมาเร็วถอยมาเร็ว
Onslaught. Dominating.
Feel the sun!
Shut down.
เกียนป้อม เอา
An enemy has been defeated.
ดูเงินทั้งนั้น ตรงนี้
Your team has destroyed a tower.
โอ้โหได้หลายร้อยเลย
My arrow shall illuminate this dark world.
ไม่มีเลือดวะ เริ่มขีดแรงแล้ว ไม่โดนได้ไงวะ
An ally has been defeated.
ถอยเร็วถอยเร็วผมไม่เอาเว้ยผมไม่สู้
An ally has been defeated. Ultimate!
<laughs> ลิงจะมาเอาบัฟแม่งโดนฆ่า
Feel the sun! Prepare for the worst sunburn of your life.
โอ้ได้ดับพลีแล้ว
Feel the sun!
เร็ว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 ทันไหมทันไหมทันไหม ไปเอาป้อมก่อนดีกว่าผมว่า
By the sun! Feel the sun!
ชิบหายดิ
Feel the sun!
An ally has been defeated.
Full speed ahead.
ตายกูตาย <laughs> ยืนงงในดงตีนไอ้เหี้ย
The sun shall rise.
บวกผิดชีวิตเปลี่ยนจริงว่ะ
An ally has been defeated.
Your tower has been destroyed.
โอ้แม่งโดนสวน
Our high ground tower is being attacked.
ดันไปเร็วดันออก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 ไปเร็ว ดันออกไปดันออกไปครับดันออกไปดันออกไปดันออกไปสับทีเดียวสับสับสุดยอดพี่
By the sun! My arrow shall illuminate this dark world. The sun's power is limitless! Limitless!
ระวังนะครับบวกผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ ขออยู่แถวหลังแล้วกัน
Who can withstand the arrow of
An ally has been defeated.
สุดสวยครับสุดสวย
Prepare for the worst sunburn of your life.
ไม่มีใครสนใจผมเลย
Hat-trick! Your team has destroyed a tower.
โอเคครับผมชนะอย่างขาวสะอาดตอนนี้ ใคร MVP วะ โอ้โหได้ yorn Legendary Triple Kill โอเคครับผม จบไปสำหรับการรีวิว yorn นะครับ yorn ตัวนี้นะครับ ผมออกไอเทมแบบนี้นะครับ นี่ครับ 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 ใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ จุ๊บจุ๊บ